สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้มา ห่อฝรั่งแดดร้อนเปรี้ยงเลย แต่ก็ไม่ร้อนมากครับวันนี้อากาศก็ไม่ถือว่าร้อน คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูวิธีการทำลูกฝรั่งให้ใหญ่ขึ้น จากปกติที่เราห่ออยู่เนาะ แล้วก็จะทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยเทคนิคง่ายๆครับ ไม่ต้องไปใช้อะไรบำรุงเพิ่มเติมปุ๋ยทางใบต่างๆ มาดูครับ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูสวนฝรั่งกิมจูผม ช่วงนี้ก็เริ่มห่อปกตินะครับ ผมจะชอบทำฝรั่งช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าทรัพยากรน้ำผมเนี่ย <laughs> มันเหลือล้น ซึ่งหน้าร้อนนี่ขายง่ายมากเลย โพสทีนึงเนี่ยขายไป สองสาม เดือนนั่นแหละ ยอดจองยาว ทีนี้ เวลาเราทำลูกฝรั่งให้เล็กให้ใหญ่เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ จำนวนลูกที่เราห่อต่อต้นเนาะ สมมติว่าต้นไซส์นี้ เพื่อนๆอาจจะห่อสักหนึ่งร้อยยี่สิบลูก ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบลูกเนี่ย ลูกมันอยู่ประมาณ สี่ห้า ลูกโลเหมือนไซส์ของผมเนาะ ที่ผมชอบพูดบ่อยๆ แต่ถ้าอยากให้แบบไซส์แบบสามลูกโลอะไรแบบนี้ สามถึงสี่ ลูกโลให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง คือเราลดจำนวนเหลือสักแปดสิบ แต่มีอีกอย่างหนึ่งครับ วิธีการที่ทำให้ฝรั่งใหญ่ขึ้นง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้อง ลดจำนวนต้น เอ้ย ลดจำนวนผลผลิต หรืออีกแนวทางนึงก็คือการใส่ปุ๋ยให้มันใหญ่ก็คือจะเป็นขี้วัว ลูกฝรั่งจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ปุ๋ยสูตรที่ตัวท้ายสูงๆอย่าง ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยใส่ผสมลงไปด้วย ตัวนี้ก็จะทำให้ลูกฝรั่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่นอนไปลองดูนะครับ ส่วนอัตราการใช้สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยกับปกติผมจะใช้สูตรเสมอนะเป็น สิบห้า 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 เดี๋ยวผมให้ดู ผมเพิ่งหว่านไป ของผมจะมีหลากสีฮะ ของผมถ้าถามว่ายี่ห้อไหน เวลาผมไปซื้อปุ๋ยเนี่ยผมจะถามว่าสูตรผมจะใช้สูตรเดียวคือสูตรเสมอ ก็จะถามเขาว่าช่วงนี้ยี่ห้อไหนราคาถูกสุด ผมก็ใช้ตัวนั้นเลย ผมไม่ลังเลว่าต้องยี่ห้อนู้นนี่นั่น แต่ถ้าถามว่ายี่ห้อไหนใส่แล้วได้ผลผลิตเร็วก็คือผมผมมองเป็นยี่ห้อยารานะครับ มันจะใส่แค่ประมาณสามวันก็จะเริ่มเห็นผล แต่ปกติอื่นๆก็ประมาณอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยฮะ มันก็จะเริ่มเห็นผลในส่วนของปุ๋ยเคมีเนาะ ก็คือใส่สูตรตัวท้ายให้มันสูง ลูกฝรั่งก็จะใหญ่ขึ้น ใส่ผสมยังไง ถ้าเกิดผมใส่สูตรเสมอเนาะ สิบห้า สิบห้า เสร็จแล้ว แล้วผมจะใส่ตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ผมก็จะเพิ่มไปอย่างสมมุติว่า ตัวสูตรเสมอ เก้า โล สูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ก็ใส่ไปสัก หนึ่ง โลแค่นั้นครับ เก้าต่อหนึ่ง แค่นั้นเลย ทีนี้ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยพวกนั้น แล้วเราอยากให้ลูกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ทำยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตหาดูลูกฝรั่งก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ นี่ฮะ สมมุติว่าถึงมันจะเป็นคู่ก็ตามนะครับ ตรงนี้ปรับใช้ได้เลย เวลาเราห่อ เพื่อนๆเอาส่วนตรงนี้ออก ตรงนี้ออก ผมจะเอาออกทุกครั้งแล้วก็ใช้แปรงขัดอันนี้คือกันพวกเพลี้ยเนาะ จากนั้น ตัดส่วนตรงนี้ออกที่มันเลยจากลูกไปเนี่ย ตัดตรงนี้ออกแบบนี้แล้วก็ห่อไปเลยแค่นี้ฮะฝรั่งเราจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดอยู่ ไปลองดูนะครับมันไม่ได้มีอะไรยากหรอกก็คือทำไมต้องเอาส่วนตรงนี้ออกที่เลยออกไปเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเอา พวกสารอาหารไปหล่อเลี้ยงด้านบนเนี่ยเขาจะมาตรงนี้เลยแค่นี้ฮะฝรั่งก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมง่ายๆครับไม่ยากหรอกทำฝรั่ง เพราะว่าผมเนี่ยผมทำสวนเกษตรผสมผสานนี่ผมทำหลายอย่างแต่พืชแรกที่ผมปลูกก็คือฝรั่งนี่แหละ เดี๋ยวผมเดินลัดมันหน่อย ส่วนหนึ่งเวลาเราห่อเนี่ยฮะจะเจอกิ่งแบบนี้กิ่งกิ่งกระโดงเนี่ย ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เอาออกเลยผมจะเอาออกแบบนี้เลย เพราะว่าเก็บไว้ก็จะแย่งสารอาหารเปล่าๆเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยกิ่งแบบนี้ถ้าไม่มีดอกเนี่ยไม่มีดอก เอาออกทั้งกิ่งเลยก็ได้แบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ต้นจะได้โล่งโปร่งหน่อยเนี่ยพวกกิ่งพวกเนี้ย เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายหรอกครับ เอาออกเลย เนี่ยเขาจะได้โล่งๆพอโล่งๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีโรคแมลงแค่นี้ฮะเห็นไหมจะโล่งตรงกลาง ส่วนด้านข้าง กิ่งแบบนี้ก็เอาออกไปเลยไม่ต้องไปคิดมากฮะ กิ่งที่มันขี้เหร่จากตอนช่วงน้ำท่วมอะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยสวยเราก็เด็ดออกเอาออก โอ้กิ่งนี้ทำไมเอาออกยากจัง ออกยากก็หมุนแค่นี้ฮะ ไม่ต้องไปคิดมาก ถ้าเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามผมว่า ห่อฝรั่งอยู่เนี่ยแต่ตัดแต่งได้ไหม ผมไม่สนใจหรอกครับว่างผมก็ทำเอาออกหมดเนี่ย เนี่ยกิ่งไร้สาระคือกิ่งที่มันไม่มีลูก เด็ดออกไปเลย แต่ข้อสำคัญนะครับเวลาเพื่อนๆทำปลูกฝรั่งใหม่ๆเนี่ย บริเวณ ถ้าเป็นต้นแบบสองเดือนถึงแปดเดือนอะไรเนี่ย เวลารูดใบเนี่ยอย่าไปรูดตรงนี้นะฮะอย่าเพิ่งรูด ถ้าหลายคนบอกให้รูด รูดมันไม่ผิดหรอกนะครับแต่มันจะทำให้กิ่งเราเล็ก กิ่งเราเล็กก็คือเขาจะรับน้ำหนักไม่ค่อยดีในอนาคตที่ต้นเขาใหญ่ขึ้น ผมจะไม่แนะนำให้รูดออก ในส่วนใกล้กับต้นนะครับเพราะว่าถ้าต้นเล็กนะย้ำอีกทีต้นเล็กเพราะจะทำให้กิ่งฝรั่งเราเล็ก มันแลดูโล่งแต่ว่าถ้ามันเล็กเกินไปน่ะ มันจะรับน้ำหนักไม่ได้แต่ถ้าวิธีการจัดการตอนต้นเล็กๆก็คือตัดแต่งกิ่งและวิธีดูว่าฝรั่งเราเนี่ยโตขึ้นยังไงเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะลอกออกเนี่ยเหมือนงูลอกคราบเนี่ย อันนี้คือต้นเขาใหญ่ขึ้น เนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นทุกๆฤดูนั่นแหละเพราะฝรั่งเนี่ยมันไม่ใช่พืชฤดูเนาะมันก็จะออกดอกออกผลตลอดเนี่ยฮะ วิธีการง่ายๆแค่นี้ฮะปรับใช้เอานะครับเทคนิคอยากให้ลูกฝรั่งใหญ่ขึ้นส่วนหวานไม่ทั่วลูกหรืออะไรยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มานะถ้าเจอปัญหาเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู พอทำฝรั่ง ง่ายครับง่ายกับฝรั่งก็ไผ่กิมซุงแค่นั้นนะครับปลูกทิ้งของแท้เลย เดินก็แค่ ไป ตัดหน่อไม้ขายแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยการดูแลก็แทบจะทิ้งอะครับแต่ฝรั่งกิมจูนี่คือห่อแล้วก็คือได้เงินแหละได้เงินแน่นอนแหละ ถามว่าปลูกได้กี่ปีของผมเนี่ยผมปลูกตั้งแต่ปีห้าเก้าที่ผมออกจากงานเนาะผมทำคลิปวันนี้ประมาณไม่ประมาณหรอกวันที่ หวยออก หนึ่งกุมภาปีหกเจ็ด เนี่ยวันที่ผมทำคลิปนี้นะ ก็ดูเอาครับหลายปีแล้วดกไหมอ่ะมีทุกรุ่นครับเนี่ย รุ่นนี้ก็มี นี้ก็มีนู่นก็มี นี้เหมือนไม่มีดอกไม่มีดอกก็เด็ดออกไม่ต้องไปลังเลครับ นี่มีทุกรุ่นครับรุ่นนี้ก็มีนี่ถ้าถามว่ารุ่นเล็กมีดอกไหมดู เนี่ยดอกก็มีฮะนี่มีปกติ มีหมดเลยครับ ทุกรุ่น นี่ดูตรงนี้ก็ได้นี่กิ่งที่มีดอก นี่ก็ดอก ไอ้เท่าขี้มูกนี่ก็มี ฝั่งนี้ก็มีดอก คือถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอแล้วแดดแรงๆเนี่ยยังไงก็ออกดอกครับเว้นแต่ว่าเพื่อนๆปลูกฝรั่งเนี่ย เจอเงาต้นกล้วยเงาต้นไม้อื่นอย่างผมเนี่ยเห็นไหมต้นยูคาฝั่งนู้น สี่แถวผมอ่ะ สี่แถว ไม่ออกดอกเลยมาเดี๋ยวพาไปดู เพราะว่าแดดมันไม่พอ ฝรั่งเนี่ยถึงเราจะรดน้ำใส่ปุ๋ยก็ช่างแต่ถ้าแสงไม่พอเนี่ย เขาก็ไม่ออกดอก เนี่ยผมให้ดูเลยนะ ต้นจะแบบ ต้นขี้เรเลย แต่ส่วนตรงนี้ผมจะจะได้ก็คือประมาณเดือนมีนาก็จะเริ่มออกดอกออกผลคืน ดูสภาพต้นครับเนี่ย ไม่ออกดอกเลยแล้วก็มาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย แทงยอดมาก็ ไม่มีดอกแทงยอดมาก็ไม่มีดอก นี่เงาต้นไม้ใหญ่ดูฮะเนี่ยเงาเลยแต่พอฝั่งนี้โดนแดด ก็มีดอกออกผลตลอด อย่างครึ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวพามาดูเพราะว่าต้นไม้ใหญ่จะอยู่แค่ตรงนี้อันนี้สวนไผ่ผม ที่ผมบอกว่าทำง่ายที่สุดของการทำสวนเนี่ยไผ่ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ฮะมาดูอ่ะจากตรงนี้ไปนี่คือโดนแดดปกติ อ่ะดูไกลๆดูสภาพต้นโอ้ยพี่ทำไมต้นขี้เหร่จังเฮ้ยมันหลายปีแล้วแต่ดู นี่ นี่นู่นนี่ นี่มีต่อเนื่องครับมีหมดไม่ต้องห่วงครับเรื่องดอก ออกดอกออกผล นี่ ปลายก็มีเนี่ย อ่ะดูด้านล่างหน่อยมีไหม นี่ยอดเล็กๆอ่ะเดี๋ยวกล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ก็เห็นดอกนี่เห็นไหม มีหมดครับ แสงสำคัญครับ เพราะฝรั่งผมเนี่ยโซนตรงนี้เพื่อนๆอาจจะดูว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ดูแลเหรอจริงๆครับผมไม่ได้ดูแลมา โอ้ น่าจะเกินครึ่งปีครับ ตั้งแต่ผมหว่านข้าวเสร็จอะ จนผม เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยจน อีกสองเดือนก็อีกสองสามเดือนก็จะหว่านอีกแล้วนะฮะน่าจะสิบเดือนที่ไม่ได้ดูแล สภาพก็เลยแบบไม่สวยผมก็เพิ่งมาบำรุงเพราะผมไม่มีเวลาเนาะ ผมทำหลายอย่างก็เลยพาเพื่อนมาดูว่า วันนี้คลิปมั่วไปหมดเลยเอางี้แล้วกันฝรั่งลูกใหญ่ก็บอกไปแล้ว เหตุผลที่ไม่ออกดอกออกผลก็บอกไปแล้วเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยหรือว่าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับฝรั่งกิมจูคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ไม่ได้ยากหรอกครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับยาวแล้ว สวัสดีครับ